สวัสดีครับผมบ่าวหนองครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหนองนะครับมื้อนี้บ่าวหนองอยู่ศาลแม่ฮันนี่ครับ ตอนนี้ หกทุ่มกว่าแล้วครับ ฝนกระตกครับ แต่ว่าเมื่อกี้ฝนตกแห้ง บ่าวหนองว่าสิไปอัดคลิปอยู่บ้านแล้ว บ่าวหนองบอกแม่ว่า แม่ผมขอให้ฝนเศร้ากันได้บ่ให้ผม ไออัดคลิปทำงานก่อน ฝนจากตกแห้งๆ ตอนนี้กลายเป็นแบบ เกือบที่แห้งแล้วครับ เพราะหันกำลังยีเศร้า จำ ความฝันที่บ่าวหนองมาเว้าอยู่นี่ได้บ่ครับงวดที่แล้ว ที่ พ่อใหญ่ ที่บ่าวหนองเห็นพ่อใหญ่แล้วก็ถาม ถามหาเลขนะครับ ที่เราฝันว่าเราขี่ช้าง มื้อนี้ครับ เราบอกตองงวดครับผม งวดที่แล้วเพิ่นเขา สี่เก้าสี่กับ หนึ่งสี่ เป็นหยังเพิ่นจังถือ ตอนแรกเพิ่นเว้าบอกบอกบ่าวหนองเพิ่นบอกแต่อายุเนาะครับเนาะ แปดสิบปี แต่บ่าวหนองก็ถามเพิ่นอยู่ว่า พ่อใหญ่มักเลขหยัง พ่อใหญ่ก็ว่าบ่ฮู้ แต่ว่าเอาแต่อายุพ่อใหญ่ไป เพราะบัดนี้ เพิ่นไปเว้าความฝันให้ ลูกหลานครับฟัง เขาก็ตีให้เพิ่นสร้างก็เป็นเก้า สร้างตัวหนึ่ง ก็เป็นเลขหนึ่ง แล้วก็สร้างมีสี่ขา เพิ่นก็ซื้อแปดศูนย์แล้วก็ เก้าหนึ่งสี่ เพิ่นได้โชคทั้งบนทั้งล่างครับ มามือนี้ครับ เพิ่นฝันครับ ฝันต่องวด เดี๋ยวบ่าวหนองสีบอกความฝันสู่ฟังครับผม โปรดใส่วิจารณญาณในการรับฟังนะครับบ่าวหนองกะมาให้แนวทางเนาะครับเนาะ ความฝันเพิ่นว่า เมื่อคืนเพิ่นฝัน
พอเนาะเราทอยังไง
ต่อต่ออยู่เงินได้ก็ครับ ฝนครับ มาแล้วครับแห้งก็เก่าอีก
อาจสิบ่ได้ยินนะ
แมนแมนแต่ไปบอกอยู่เฮือนครับ ฝนตกครับ ฝนตกแห้งเลยตอนนี้
เมื่อบ่ได้เหรอ
ฮะ
เมื่อบ่ได้
เมื่อบ่ได้ครับฝนตก โอ้ ลมยางแห้งเลย ตอนมานั้นยัง ยังยังยังบ่มีฝนเลยว่าฝนสิตกบ่มีวี่แววเลยครับว่าฝนสิตก ได้ยินบ่น้อเว้านี่แหม อย่าบ่ได้ยินเอาสิดีกว่าเดี๋ยวไปต่อไปต่ออยู่บ้านดีกว่าครับคลิปนี้ เนาะครับเนาะ เพราะว่าฝนตกแห้งครับเดี๋ยวเว้าไปบ่ได้ยิน
อย่าพ้นฝ่าต้นช่วงนี้อันตรายนะ
แม่นครับผมเดี๋ยวบ่าวน้องสิไปเว้า ไอ้มีแนวเว้าให้ฟังครับตองวดครับผม เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านครับ สวัสดีครับผมบ่าวหนองครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหนองอีกแล้วครับ มื้อนี้ บ่าวหนองสิมาเว้าความฝันสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนำ มื้อนี้ ฝนตกครับ ฝนตกตอนแรกบ่าวหนองว่าสิไปเว้าความฝันอยู่ ศาลแม่ฮันนี่ครับ ฝนตกแห้ง บอกบ่ได้เดี๋ยว ย่านเสียงดังรบกวนครับก็เลย ว่าพากันมาเว้าอยู่บ้านดีกว่า นะครับเนาะ ความฝัน เป็นความเชื่อนะครับเด้อโปรดใส่วิจารณญาณในการ รับฟังนำบ่าวหนองกะ มีหยังบ่าวหนองกะอยากมานำเสนอ อยากมาเว้าสู่ฟังนะครับเนาะถึง เอฟ ซี บ่าวหนองแล้วกะ เอฟ ซี ไอ้กบนา นะครับเนาะ งวดที่แล้วครับ เลขเขาครับ เก้าสี่ กับหนึ่งสี่ครับผมเลขอีหยัง จำพอไง ที่เราฝัน ว่าเพิ่นไปขี่ช้างได้บ่ครับขี่ช้างเผือก แต่มือที่เพิ่นบอกบ่าวหนอง เพิ่นบอกแค่อายุ แปดแปดสิบ บ่าวหนองก็ถามเพิ่นอยู่ว่าพ่อใหญ่มักเลขหยังบ่ มื้อนั้นเราก็ว่าบ่ บ่ทันมักแต่ว่าเว้าความฝันสู่ฟังซื่อๆ แต่ มีหลายคนครับ แปลเลขถือครับ หลายคนแห่งที่ที่เขามาฟังคลิปบ่าวหนอง แล้วก็ทักมาบอกบ่าวหนองว่าบ่าวหนองซื้อเลขตัวนี้ไว้นำเด้อว่าซั่น เพิ่นแปลได้หยังครับ เก้า หนึ่งสี่ เก้าหนึ่งสี่ครับทั้งบนทั้งล่างเลย เก้าเก้าคือมาจากหยัง สร้างครับ สร้าง แปลเป็นเก้า สร้างตัวหนึ่งมันก็ใส่หนึ่ง บัดนี้สร้างตัวหนึ่งมีสี่ขาเพิ่นว่า ซื้อเลยเพิ่นว่าบ่าวหนองซื้อเลยถือ บัดนี้ พ่อใหญ่ เราก็ถือคือกันครับทั้งบนทั้งล่างเก้าสี่กับหนึ่งสี่ เพิ่นก็ไปเว้าให้ ลูกหลานฟังแล้วก็ คนที่เล่นหวยนำกันนั่นว่า เพิ่นฝันแบบนี้ ฝันแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เพิ่นก็เพิ่นก็ซื้อคือกันครับอายุเพิ่นก็ซื้อแปดศูนย์เพิ่นก็ซื้อกันบัดนี้คนเพิ่นฟังคนอื่นฟังความฝันเพิ่นเพิ่นบอกว่า ซื้อเอาเลยเพิ่นว่า เก้าสี่หนึ่งแปลคือกันครับ แปลคือกันเลยเก้าสี่หนึ่งเพิ่นก็แตกเล่น เพิ่นก็รับโชคครับทั้งบนทั้งล่าง เมื่อเช้าบ่าวน้องเห็นกันกับกับกับเพิ่นน่ะบ่าวน้องก็แซวว่าไง อันถือเลขบ่บอกแน่นอนว่าซั่น เพิ่นว่าโอ้ยก็จักแล้วเจ้าของซื้อบ่ได้ซื้อว่าเลขฝันแปลตัวนั้นแล้วเราว่าเราก็ซื้อแต่เลขแปดศูนย์แล้วว่าซื้อแต่อายุ เพิ่นว่าบัดนี้เขาก็ว่าเว้ามาว่า เพิ่นสิถือเลขเพิ่นว่าจั่งซี้นะฝันดีสิถือเลขแม่นคำเขาอีหลีครับ มื้อคืน เพิ่นฝันอีกแล้วครับ เพิ่นฝันเห็น หมู่เก่าครับที่ตายไปแล้ว มาเขียนเลขให้ว่าซั่น กับบ่เชิงเขียน ไอ้สิว่าสิว่าเขียนเลย ก็ก็บ่แม่นคันสิว่าบ่เขียนก็บ่แม่นเพิ่นว่าจั่งซี้นะ บ่าวน้องก็เลยว่า พ่อใหญ่ฝันเห็นจังได มันจับมือเพิ่นว่าหมู่น่ะ มันจับมือจับนิ้วขึ้นจังซี่ แล้วก็เอาไปเขียนใน ในในในกระดาน เขียนเขียนเลขเพิ่นว่า จับมือเขียนเลข บัดนี้เพิ่นว่ามาหมู่เพิ่นบอกว่ามันมีสิบอกเพิ่นว่าจังซี่นะ เพิ่นก็จับมือพ่อใหญ่น่ะ ไปเขียนใส่กระดาน เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ครับ โตเดียวแขวนแขนคอนลอนเลยครับ เพิ่นบอกว่าลองมึงเด้อเพิ่นว่า กับบ่ฮู้ว่ามันสิแน่แต่มันสิแม่นหรือมันสิตัวเพิ่นว่าจังซี่นะเพิ่นก็ยังเว้าเล่นๆอยู่เด้เห็นว่ามือมือเพิ่นฝันว่าเพิ่นขี่ช้างเพิ่นก็ยังเว้าเล่นๆอยู่เลยว่า กันกันแปลผู้ใดแปลได้ตัวใดก็ซื้อเอาเพิ่นว่าจังซี่จังไดก็ถือเพิ่นว่าจังซี่
แต่ว่างวดงวดเมื่อกี้ที่ว่าบอกเลขอยู่หน้าศาลเนาะ
แม่น
เราบ่ได้บอกเลข
เราบ่ได้บอกเลขเราบอกแต่อายุ ถามแต่อายุเพิ่นแต่แนวถามว่า พ่อใหญ่มักเลขหยังเพิ่นก็บ่บอกเพิ่นก็ว่าบ่ฮู้คือกันเพิ่นว่า แต่ว่างวดนี้ครับ ฝันเห็นหมู่ที่ตายไปแล้วครับจับมือเพิ่นมาเขียนเลข เก้าศูนย์ครับ
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวขอหลอนเลย
กลับบ่
ก็ต้องกลับแล้วครับขันบ่กลับเดี๋ยวตับแตกเด้ครับ
เออขณะขณะเมื่อกี้เนาะที่ว่าที่ว่าลูกหลานบอกที่ว่าแป้เลขให้
อ่า แม่น
ไอ้อีนะเก้าหนึ่งสี่
เก้าหนึ่งสี่
อ๋อเพิ่นก็ไปกลับกับได้เก้าสี่นำ
กับ แม่นเพิ่นก็แตกเพิ่นก็แตกเหรียญเพิ่นก็แตกเหรียญเพิ่นก็ซื้อกลับไปกลับมา บัดนี้บ่าวน้องก็เลยว่าโอ้ ดีใจนะ เพิ่นว่าดีใจหลายอยู่เพิ่นว่า บัดนี้งวดนี้เด้อครับเด้อ แต่ว่าอายุเพิ่นก็ยังมันถิ่มเด้ อายุหมู่เพิ่นก็อายุเล่าเนี่ยก็ซ้ำกันแปดศูนย์ แต่ว่า อัน หมู่เพิ่นบอกเลขนะเก้าศูนย์เดี๋ยวบ่าวจะเอาให้เบิ่ง นี่ครับ งวดที่แล้ว เก้าสี่หนึ่งสี่ แต่ว่าบ่าวน้องบ่ได้เขียนสามตัวให้ เพิ่นก็ถือครับทั้งบนทั้งล่างนี่ครับงวดนี้ เก้าศูนย์ครับ หมู่ เขียนเลขให้หมู่บอกเลข
เออเดี๋ยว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 
เก้าศูนย์
งวดที่แล้วเราบอกตัวเดียวคือแปดศูนย์
แม่น
แล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งที่ว่าทัตตี้ตีเป็นสามตัวเก้าแปดศูนย์
อ่า
เอาเลขตัวนี้มันคืออย่างนี้
ตัวใด
นี่เก้าศูนย์แปดศูนย์เอ้ามันคือตัวเดียวกันอีกบ่นี่
นี่
แปลกเนาะ
<laughs> เออ
อ๋อ
เออบ่แน่ว่ะ เนาะ
งวดก่อนกับเก้าแปดศูนย์ถ้าเป็นเลขเลขสามตัวสตี
แม่น
เอางวดนี้สตีใส่กันกับเป็นเก้าศูนย์แปดเก้าแปดศูนย์อีก
แม่น
หรือหรือหรือ
ลองเบิ่งเด้อ
หรืออาจจะเป็นแปดเก้าเก้าแปดเนาะ
ก็บ่แน่
เออ
เราเราเราก็ว่าลองเบิ่งล่ะคันมัก คันมักตัวใดก็จับคู่กันเอาก็ได้เพิ่นว่าจังซี่นะแต่ว่าตัวที่เพิ่นเขียนให้นั่นคือที่เพิ่นบอกคือเก้าศูนย์
ก็ได้บ่น้อง บ่แม่นต้องกับเลขดังอีกบ่นี่ ต้องกับเลข
เรียกหยัง
ผ้าพันปีบ่
แม่นบ่
เออของเราวันที่สิบสองก็ต้องต้องไอ้อายุครบเก้าสิบแต่ว่าตอนนี้เราอายุแปดสิบเก้า
บ่ เอา
เออ
<laughs> บ่ฮู้เด้อตัวนี้ แม่นบ่ข้อยก็บ่ได้ข้อยก็บ่ได้ถนัดปานใด
อืม
บ่ค่อยได้นำเลขดังปานใด เนี่ยแต่ว่าเพิ่นให้มาแนวนี้แค่ไว้เด้อครับเด้อ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ
ถ้าหากว่าผู้ใดบ่อยากเสียเงินก็ซื้อเม็ดเดียวเลยแต่ว่าถ้าอยากไว้เผื่อๆไว้ก็
แม่น จะเพื่อนำแน่
เออก็ผสมกัน
หรือสิใส่ เก้าศูนย์แปดก็ได้
อืม
หรือสิเป็นแปดเก้าเก้าแปดก็ได้ ลองเบิ่งครับ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเพราะว่า เบาดองบอกถามเพิ่นเพิ่นก็เว้าสู่ฟัง งวดก่อนก็เพิ่นก็ ฝันต้นๆจังซี่ล่ะแต่เพิ่นก็บ่ถิ่มเลขเพิ่น จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เพราะไงเราก็ถือเก้าสี่ หนึ่งสี่ ยิ้มปุ้ยเลยนะ จังใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกห้าครับผมสวัสดีครับ